ประธานเครือข่ายธรรมาภิบาลไทยเข้ายื่นหนังสือปลัดอาวุโสอำเภอบางพลีให้เร่งรัดดำเนินการทางวินัย นายกอบต.ราชาเทวะ หลังปปช.ชี้มูลซื้อรถดับเพลิงแพงเกินจริงจากกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ได้ออกมาชี้มูลว่านายทรงชัยนกขมิ้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกับพวกมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และพรบความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในกรณีทุจริตประกวดราคาซื้อรถยนต์ดับเพลิงกู้ภัยแบบกระเช้าบันไดจำนวนหนึ่งคันวงเงิน สามสิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากการสอบสวนพบว่ารถดับเพลิงที่ถูกร้องเรียนนั้นมีราคาต้นทุนจริงไม่เกินคันละ สิบ ล้านบาทแต่กลับมาขายให้อบต.ในราคา สี่สิบ ล้านนอกจากนี้ยังพบว่ามีการกำหนดคุณสมบัติและเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเอกชนอีกด้วยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ว่าการอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนายพัชรภูลเจริญประธานเครือข่ายธรรมาภิบาลไทยพร้อมด้วยนายแดงปานทองสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะเข้ายื่นหนังสือต่อนายสิงห์คำพันธเพชรปลัดอาวุโสอำเภอบางพลีเพื่อขอให้เร่งรัดดำเนินการทางวินัยกับนายทรงชัยนกขมิ้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะหลังปปช.ชี้มูลว่ามีความผิดกรณีจัดซื้อรถดับเพลิงเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานายพัชรกล่าวว่ากรณีนี้ตนเป็นผู้ดำเนินการร้องเรียนกับหลายหน่วยงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนกระทั่งเรื่องมีการพิจารณาจนสามารถชี้มูลความผิดได้ โดยวันนี้ที่มายื่นหนังสือขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการทางวินัยกับนายทรงชัยกับพวกด้วยเบื้องต้น นายสิงห์คำพันธเพชรปลัดอาวุโสอำเภอบางพลีได้รับหนังสือดังกล่าวไว้ก่อนส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อไปสำหรับนายทรงชัยนกขมิ้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะเพิ่งตกเป็นข่าวโด่งดังถูกตรวจสอบกรณีใช้งบประมาณ หนึ่งพัน ล้านติดตั้งเสาไฟประติมากรรมกินรีซึ่งตกราคาเฉลี่ยต้นละ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทอีกทั้งจุดการติดตั้งเสาไฟก็ไม่เหมาะสมโดยเรื่องนี้ทางกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บกปปป อยู่ระหว่างการสอบสวน